สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมมหากาพย์ Devil May Cry ภาคห้าเองครับผม เล่นครั้งแรกเนี่ย สร้าง save ให้ดูเลยเนี่ย New Game Option Game Mode Human Devil Hunter เอา Human ก็พอ ไม่เคยเล่น Auto Assist Don't use Auto Assist Auto Assist จะให้คุณคอมโบง่าย อ๋อ โอเค ก็กด on ไว้ก่อนดีกว่า โอเค ไป โอ้โห มีอะไรให้อ่านเต็มเลยเนี่ย yes ไม่เคยเล่นเลยนะครับ พอจะรู้เนื้อเรื่องแต่ไม่เคยเล่นเองเลย เชโดเปิดมาก็แขนกลเลย สวัสดีครับ เนโร เพลงบรรเลงด้วย เจ็ด เค เปิดอย่างนี้เลยว่ะ Press any button New game ไป เนโรดันเต้ V Vergil อันนี้ ดี แอล ซี ผมซื้อมาเดี๋ยวอาจจะได้เล่น แต่เรามาเนื้อเรื่องหลักกันก่อน ไป แปด พี เอ็ม สองทุ่มสองทุ่มอ๋ออะไรวะเนี่ย อุ๊ยประชาชน เจออะไรวะเนี่ย ก้อนอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิมโอ้โห มีแต่คนให้ความสนใจ เป็นใครก็งงอ่ะ เป็นผมผมก็งงเหมือนกัน ป้าแกสวดภาวนาเลยอ่ะ เจอก้อนอะไรไม่รู้ อาจจะขอหวยก็ได้ ก็แย่ละ ฝรั่งที่ไหนเขาขอหวยกัน นี่มีถ่ายรูป มีสำนักงานข่าวมาเต็มเลย เฮ้ย ไอ้ลุงหนวด สิบหกพฤษภา สองทุ่มหกนาที ว้า พี่คนนี้แกดูชิวนะเนี่ย
We've known each other a long time.
มอริสัน เฮ้ย เดี๋ยว ลืมเปิดซับ โอเค ซับน่าจะขึ้นแล้วล่ะ
We've known each other a long time.
เรารู้จักกันมานานแล้ว มอริสันนะ ครับ
You never had this much trouble.
ตัวตึง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำถึงขนาดนี้
You gonna make it through this, Dante?
นายจะจัดการมันได้ใช่ไหมดันเต้ งงเลยครับ ประชาชนงง คนก็งง โอ้โห ระเบิดกันตึม อือหือ Legendary Devil Hunter ดันเต้ครับผม ภาคนี้โคตรหล่อ ส่วนไอเนโรเดินชิว
What am I doing wasting my time here? He's got this.
นี่ฉันมาเสียเวลาที่นี่ทำไมเนี่ย เขาก็จัดการได้ไม่ใช่เหรอ หรือเปล่า
You should not underestimate this demon.
อย่าวางใจไอปีศาจตัว
After all,
นี้
it was he who took your right arm
เพราะว่ามันเป็นปีศาจที่เอาแขนนายไป
and gained a great deal of power from it.
แล้วก็ดูดพลังจากแขนนายไปนั่นแหละ อ้าวเห รอ
I'm leaving.
ไปแล้วนะ
I suggest you do not fall behind.
อย่าช้าซะล่ะ
Yeah.
จ้า
Okay, V.
โอเควี
You're an interesting guy, but you're right.
นายเป็นคนที่น่าสนใจนะ แต่นายพูดถูก
I've got a score to settle with that son of a bitch.
ฉันต้องไปเคลียร์ธุระกับไอเวนนี่ละ มา มาละ วิ่งไม่ได้เหรอ
Dante.
ดันเต้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คลิกซ้ายเพื่อตี โอเค คลิกขวา ยิง กด Q เพื่ออะไร กด Shift เพื่อกันเหรอ อ๋อ reload กด R เพื่อเตะ กด Space Bar ใกล้กำแพงเพื่อ jump After jump press space bar เนี่ย wall jump again by punching off the ball อ๋อ ฮึบ ฮึบ อ๋อ กระโดดสองต่อ โอเค อันนี้น่าจะวิ่งให้แล้วล่ะ เพราะมันกด shift ไม่ได้ ตัวอะไรเนี่ย อีว ปีศาจแมลงวัน ที่หัวเหมือนมด เอ็มปูซ่า ไอปีศาจแมลง มาดิ ผมเล่นเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ไม่ได้กดจอย เพราะงั้นอาจจะไม่พิมพ์อะไรซิล อ๋อ เป็นทางบล็อกตอน ต่อสู้
I could take you with no arm.
มาไม่มีแขนก็สู้ได้เว้ย อืม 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 Let off เป็นตัง โอเค รับทราบจัดไป E เพื่อ confirm คลิกขวาเพื่อโจมตีระยะไกล อืม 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 Press and hold shift you can lock on to enemy อ๋อ กดล็อกได้ Shift control เพื่อเปลี่ยนล็อก โอเค ล็อก อืม อืม โหลด
Come on.
โหลด โหลดสิครับพี่ โหลด Shift control โอเค reload ล็อก ยิง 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 โอเค ยังไม่ค่อยชินปุ่มเท่าไหร่ แต่ได้อยู่ หวังว่าเสียงเกมจะไม่เบาไปหรือดังไปนะครับ โอเค
V.
reload
I trust you.
reload มัน reload ไงเนี่ย โอเค มาละ แม่งนอนชิวเลย ไอ้พวกนี้ เฮ้ย มีตัวใหม่ เดี๋ยวผมว่าต้องจบ part นี้ต้องไปปรับปุ่มว่ะ ไม่งั้นเล่นไม่เป็นจริง โอ้โห ตัวชุบนี่เอง Green Empusa ชุบเพื่อนได้ เอามา จัดไป Shift บวก แอล เอส แอล เอส คือเฮียอะไรก่อน อะไรคือ แอล เอส Left shift เหรอ ฮะ You have a number of special move อ่า what คืออะไรวะเนี่ย โฮสอง until your left arm glow ฮึบ
Demons helping each other out? What's the world coming to?
ชิปหนึ่ง แอล เอส คืออะไร ลูกพี่ครับ แอล เอส คืออะไรก่อน อืม โอเค ยัด อ๋อ อืมอืมอืมยิงทิ้งหมดอะตอนเนี้ย คอมบง combo อะไรไม่รู้ แอล เอส คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปปรับปุ่มทีหลัง โอเค
Hey, thought you took off.
เฮ้ย เป็นไง
Do you not understand?
ไม่เข้าใจเหรอ
We cannot hope to do this without you.
เราทำมันไม่ได้หรอกถ้าไม่มีนาย
Superstar. Go on with your
ถูกต้องแล้วพ่อเด็ดไอดอล เราจัดการเรื่องนี้ได้ โอเค งั้นเราไปกันต่อเลย ปล่อยพี่แกจัดการข้างหลังเราไป เราไปหาดันเต้กัน แบบไม่มีแขน ไอ้ปุ่ม แอล เอส อะไรนั่นเอาไว้ก่อนแล้วกัน ฮึบ ยิง อืม ปึ้ม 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 แล้ววิ่งเข้าไปฟัน อืม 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 อืม
Let's see.
โอเค
Which one wants to...
ไป ยิง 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 reload สว่าง ยิง ยิง ตาย ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอได้อยู่ spacebar กระโดดเนาะ มาถึงละไอ้บอส เอาอยู่ๆดันเต้ก็ warp มาเฉยเลย โอเค เราก็ไปตามกัน ไป นี่คือวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
Hold on, Dante.
รอก่อนนะดันเต้ มาแล้ว สุดรอแคนด้วน อือหือ ดันเต้ปลิว ไอตัวนี้มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ดันเต้สู้ไม่ได้เลย โอ้โห เลดี้ก็หลับ ทริชก็หลับ ไม่ต้องงงนะครับ รู้จักชื่อได้ยังไง ผมรู้เนื้อเรื่องมาอยู่แล้ว แต่ไม่เคยเล่นเอง ไม่ได้เสพเยอะขนาดนั้น รู้คร่าวๆ หวัดดีครับ โอ้โห มี tentacle
Well,
ไม่เว้ย
looks like this won't be a total waste of time after all.
โอ้ ดูไม่เสียเวลาแล้วเว้ย
Hey, jackass!
เฮ้ย ไอ้ตูดมึก
Did your mother ever teach you it's not nice to steal?
แม่ไม่ได้สอนเราว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
<laughs>
ดูไม่สะทกสะท้านเลย
Sorry, Dante.
โทษทีนะดันเต้ อืม
I'm bagging this bitch!
เดี๋ยวฉันจัดการเอง มา ดาบเด็กแว้น บิดคมคม มา ยิง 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 เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ โอ้โห มึงยังไม่สอนกูหลบด้วยซ้ำอือหื อือหือ ไอเกมใจร้าย ฮึบ เอ้ย กี่เส้นวะเนี่ยโอ้โห อือหือโอ้โห มันหลบจังใด เล่นบอเป็น แล้วเราต้องทำอะไรยิงไปเรื่อยๆเงี้ยเหรอ เฮ้ย ฮึบ โอเคลบ โว้ ยิงยิงยิงเข้าไปสาดเข้าไป เฮ้ยหลบ โหลด มีแสงยิงยิงยิง ไอ้ก้อนแดงๆนี่อีกแล้วอือหือ โอ้โหเละเลย ใครจะไปเล่นเป็นวะ ไม่ได้ใช้จอยเว้ย มันใช้เมาส์คีย์บอร์ดก็ไม่ได้สอนเลยโธ่ อือหือ มันจบแล้วมันจบแล้ว โอ้โหใครจะไปสู้มันได้ ต่อให้เล่นไม่เป็น มันชาร์จพลังแล้วอืม ใครยิงวะ โหดันเต้นี่เองยิงขาดให้
Round two.
มามาต่อยกสองกันมา อืมฮึ โอ้ยแปลงร่างด้วยสุดยอดสุดเจ๋ง อืมมา โอ้โห โดนบล็อกนะครับผม สู้ไม่ได้เลย วีเอาในโลกไป นี่มันไม่ไหวแล้ว
Still fight!
สู้ได้อยู่เว้ยในโลกไปเลยเป็นตัวถ่วงเฉยๆถ้าอยู่อ่ะออกไปอือหือ ต้องไปแหละเนโรเอ้ย
Come on!
มาเถอะ
Let go! We must leave here.
ไปไป
He's far stronger than we ever could have imagined.
ถ้าเราหนีไปเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้ไงเล่าอือหือ โอ้โหโอ้
Bastard called me dead weight,
ไอเวนนั่นมันบอกว่า ฉันเป็นตัวถ่วง
but he'd come all this way for nothing!
กูอุตส่าห์มาช่วยนะเว้ยอือหือ
Stop hitting yourself and think of ways to get stronger and actually help.
อย่าเพิ่งโทษ ตัวเอง เราไปหาทางที่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น
If Dante loses,
ถ้าดัน เต้แพ้
you're all that can defeat Urizen.
เรานี่แหละจะจัดการมันเอง เฮ้ย
Is that what you call him? Yes.
เรียกมันอย่างนั้นเหรอใช่
Urizen the Demon King.
ยูริเซนราชาปีศาจ
That's the name of the demon that took your arm.
นั่นแหละ ชื่อของปีศาจที่เอาแขนนายไป ได้เลยยูริเซนกูจะจำไว้ อือหือดันเต้ดูท่าจะต้านไม่ไหวเรียบร้อย หมัดเดียวปลิว โอ้โห สิ้นหวังสุดๆปกติดันเต้ไม่ใช่อย่างนี้ดาบหักด้วย ปกติดันเต้สู้กับใครก็ชนะ แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ว่ะ โอ้โห มันเก่งเกิน ดันเต้เราปลิวเลย อ่ะออกมาได้ละ อืม landing แบบสวยๆ ไป ประชาชนงงแดก พวกพี่ใครครับเนี่ย พวกพี่กระโดดออกมาได้ยังไง เฮ้ย
What happened to Dante?
เกิดอะไรขึ้นกับดันเต้
Where's Dante?
ดันเต้ ล่ะ
He's buying time, but
เขาซื้อเวลาให้
it doesn't look good.
แต่ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ วาย มี tentacle ด้วย มันเริ่มเอาแล้ว เรียบร้อยประชาชนโดนเสียบซวยครับผม
This can't be happening.
ไม่อยากจะเชื่อ
Dante lost?
ดันเต้แพ้เนี่ยนะ เอ้ย เอ้ย
Forget it. There's nothing we can do.
ช่างมันก่อน เราทำอะไรไม่ได้หรอก
We must go.
เราต้องไปก่อน อืม ได้ ไปก็ไปวะ หัวร้อนเลย อดเท่ ต้องถอยอย่างเดียว เอ็นด่วนมันก็มาไม่มาแทงพวกตัวเก่งๆเนาะ ไปแทงประชาชนธรรมดา โคตรงี่เง่าเลย เออ จบ chapter ครับผม rank B แต้ม สองพันสอง ได้ rank C โอ้โห อุบาทจัด ได้ Red Orb มา สามพันเจ็ดร้อย โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าผมสำหรับ part นี้ไปละ bye ขอไปปรับปรุงก่อนเดี๋ยวกลับมา